วัฒนธรรมไทยเป็นรากฐานที่สำคัญยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ ด้วยความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณี ล้วนเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ประเทศไทยมีลักษณะเฉพาะตัวแตกต่างจากประเทศอื่น ๆ และทำให้คนไทยทุกคนต่างมีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมที่สืบทอดมายาวนาน วัฒนธรรมที่เข้มแข็งเป็นเบ้าหลอมให้คนในสังคมมีจิตสำนึก ค่านิยม คุณธรรม และจริยธรรมที่ดีงาม มีความเข้าใจ ยอมรับในความแตกต่างและความหลากหลายทางวัฒนธรรม ศาสนา ประเพณี และวิถีชีวิตของผู้คนที่งดงาม เหล่านี้นำมาซึ่งสังคมแห่งสันติสุข กระทรวงวัฒนธรรมให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการองค์ความรู้ด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม โดยเชื่อมโยงองค์ความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมของชาติ ให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมไทยในมิติต่างๆ รวมทั้งแนวทางการดำเนินชีวิตของคนในสังคม ให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุนทางวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือที่สำคัญยิ่งในการพัฒนาประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคม ตามนโยบายเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ของรัฐบาล ซึ่งนอกจากจะเป็นการสร้างมูลค่าในเชิงเศรษฐกิจแล้ว ยังเป็นการรักษาไว้ซึ่งคุณค่าของมรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิถีชีวิตในแบบไทยให้มีความยั่งยืน ท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลก ในขณะที่กระแสวัฒนธรรมข้ามชาติส่งผลกระทบโดยตรงกับการดำรงอยู่ของวัฒนธรรมของคนในชาติ กระทรวงวัฒนธรรมจึงทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนให้คนในชาติเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงใดที่มีผลกระทบต่อวัฒนธรรม และควรจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นอย่างไร เพื่อที่จะผดุงรักษาสืบสานวัฒนธรรมเดิม และปรับกระแสวัฒนธรรมใหม่ที่หลั่งไหลจากภายนอกประเทศให้เหมาะสม วัฒนธรรมไม่ได้มีความหมายเฉพาะศิลปะ ประเพณี ศาสนาเท่านั้น แต่ยังหมายความรวมถึงรูปแบบการใช้ชีวิตที่ดีงามของคนในชาติ การมีจิตสำนึก และดำรงชีวิตตามรากฐาน